We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday.
This is your birthday song.
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมนะครับสตาฟโค้ชและก็บรรดาเพื่อนร่วมทีมก็ได้มีการเป่าเค้กวันเกิดอวยพรย้อนหลังให้กับโมโม่นะครับมงคลนามนวด ที่เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับทางสโมสร SCG Muangthong United ของเราก็ขอให้มงคลนามนวดมีความสุขมากๆในวันเกิดที่ผ่านมานี้ด้วยนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับมีเรื่องราวดีๆ มีถ้วยแชมป์ติดมือกับสโมสร SCG Muangthong United ของเราให้ได้นะครับ Happy Birthday ครับโมโม่
It's a perfect motivation. Feel the vibe, enjoy the fascination. All your friends are here tonight. Happy anniversary, we hold you tight. It's a perfect situation. Hale and hearty, what a combination. Once again.